โหลก็สวัสดีครับวันนี้
ไพโลเปิดประตูให้สะพ้ายไปเลย
ไอ้เหี้ย โหลก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Leo ฮะวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟฟิกสตูดิโอวันนี้เราจะมา
จะฆ่าไพโลตัวนี้ไม่ไว้นายไง
เกรียนเด็กกัน
ได้ไม่ได้ก็ได้ โอ้ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห เอา
ใส่หมวกจนสลัดใช่พี่เปล่า
ไอ้เชี่ยโคตรสูงเลย อ้าวตาย
ใช่พี่เปล่า
เอ้ยไอ้บีเคเคไอ้เหี้ย
ปิดดิอย่าเปิดดิ
นี่อะมึง นี่อะมึง
เปิดมั่วๆ
นี่อะมึงหยุด หยุด กลับมาเน่
แม่งเปิดมั่วแล้ว
ไอเด็กเหี้ยตายซะ
พอเข้ามาปุ๊บแม่งกดมั่วเลย
เอ้า นี่ผมจะมาดักยิงไอ้พวกเด็ก ทั้งหลายแหล่เนี่ยตรงนี้ เอ้าไปไม่ได้แล้วเหรอ
ห้ามฆ่าไพโล
เอ้ยโดนหัวแล้วเว้ย โอ้สัตว์ โอ้ยมึง เอ้ยทีละตัวสิโว้ย
เฮฟวี่เข้ามา
กูหามากอะ
ไอ้สปายตรงนั้นจ้องจะจัดการนายเฮฟวี่
วันนี้อ๋อ
ไม่ห้ามฆ่าเฮฟวี่ตัวนี้
ทำแค่พี่ตัวนี้
เราให้มันเข้ามา
ไอเด็กเหี้ย motherfucker ตาย เนี่ย ใคร ไอเด็กเหี้ย ไอ ยืนเล็งอะไรยืนเล็งอะไรฮะ ไอเหี้ยคือมันมาฆ่าผมก่อนเว้ยก่อนที่ผมจะเปิดคลิปอะแล้วผมก็นั่งดอมิเนติก แม่งมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้ใคร อ๋อโอเคไม่ใช่ นี่มึงจะยิงกูเหรอ มึงจะเอาใช่ไหม
สปายตัวนั้นจ้องจะฆ่านายเฮฟวี่นะวะ สปายตัวนี้จ้องจะฆ่านาย
โอ้โอ้ อ้อ เอ้าอะไรวะช้า มีรถส่วนตัวดี
ไพโลระวัง
โอ้เออสวย สมมติถ้าผม ครับรีไซส์ 50เออตาย โอ้ โอ้โห สูงว่ะ อืม
ไปโล
เออทำดีเว้ย นี่ใครอ๋อนี่ ไอ้เหี้ยกูรำคาญนะเนี่ย กูจะมาเล่นในเซิร์ฟฟิกแบบสบายๆกับเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้สักทีเลย ทำเหี้ยอะไร
ประมาณ
เฮ้ยไปด้านหลัง
ผมรู้สึกรำคาญมากเลยกับไอ้พวกนี้ ผมอยากจะเล่นดีๆเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแบบ มานั่ง <laughs> ไอ้ดินมาทำไม อะไรวะเนี่ย ผมโคตรเบื่อเลย มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก
ได้ นี่เดี๋ยว จะทำอะไรจะทำอะไรเดี๋ยว
ผมตั้งใจจะ friendly นะผมก็ friendly บางคน แต่บางคนที่หาเรื่องก่อนผมก็ โอเค
เหลือแค่เราสองคนแล้วไพโล
อืม
ใครยิงอ่ะ เราไม่เปิดให้เราจะปล่อย spy ข้างๆใน spy soldier เนี่ยมันอะ ที่ปอนลงสเกลอยู่อะ หัวใหญ่เข้าไปได้แต่ spy ไม่เอาไป ไปแล้วบอกด้วย
อ่าฮ่าฮ่ามึง ไอ้ดินตาย
ไพโลอย่าโซเจอร์นะเผา spy ตัวเดียวไพโล เผาแค่
เอาใครวะ
spy ตัวเดียว
ไอ้ชิดิน
ไอ้เหี้ยนี่มันจะเอาเว้ย
เผา spy
มึง
เดี๋ยวโดนมึง
เดี๋ยว อืม
โอ้ยเสียงดัง
อืม
โอ้แล้ว
จะเอาใช่ไหม
นาย
ได้โผล่มาดิ
เสียงดังตกใจ
เอาใช่ไหม
ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
เอาดีแล้วสิ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
จากของข้า
แม่งฝรั่งแม่งแอดเพื่อนกูมาที่กูรำคาญมากเลย
เอา โซเจอร์ระวังด้วย
แล้วใครมัน นะนะ เด้อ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  โอ้ไอ้แค่เห็นเป็นจุดเล็ก
นายคนเดียวฆ่าเราด้วย ฆ่า spy ฆ่า spy sniper ฆ่า spy
ๆไม่อะเราคนดีใช่ไหม
คนดีอ่ะ
เนาะ
ไม่เดี๋ยว
Love you เป็นลิ
<laughs> ดินดินไปไหน ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี
ฝั่งนั้นเนี่ยรู้ พี่ก็ต้อง
<laughs>
ขอชมพี่หน่อย เต็มที่ไหม
ฮะ
ใช้ตัวเดียวพี่ภาษาเดียวกัน
เหรอ เออ อะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจสัส
ใช่กับแบบภาษาเดียวกัน โอ้พี่ช่วยด้วย อย่าเปิดพี่อย่าเปิด
ผม10 ขวบครับอย่าเรียกผมพี่เลยครับผมเพิ่งหัดเล่นเกมนี้ครับ ไม่รู้เติมทูได้หรือเปล่าครับ
ทำไม่ได้
อ๋อครับพี่ พี่หมอยขึ้นยังครับ
ตายแม่
กูขำ ไม่ได้
หนุนเล่นแป๊บ หนุนไม่ทำงี้
กูขำช็อตเมื่อกี้มากเลย เดี๋ยว MBK อะไรนี่ทีมจูน ดินอยู่ไหนเอ่ยดิน
ดูเป็น spy เปล่า sniper แต่ดีเป็น spy
อ้าวตายมึงกูไม่ปล่อยมึงแน่ อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยว
เปิดใบหน้าออกเปิดใบหน้าออก เร็วก็ได้ ยาวสายเข้าแล้วทำเสียค่าย ไปแล้ว ตัวสิเฮ้ยไป
เอ๊ะ
อย่าแทงขอร้อง
เอ้ยซื้ออะไรก่อนก็ได้ดีกว่าไม่รู้ซื้ออะไรก็ได้ อุ้ยมี1,500เลย ซื้อเป็น นี่
นี่
ซื้ออะไรดีวะ
อย่ามาฆ่าทีดีนะ
เอ้ยอะไร
อย่าฆ่าเลยนะ
เอาอะไรดี มี MLG ไหม M เฮ้ยกลับ มีเนียวด้วยนะ MTV
Engineer ลิงหน่อย
ไม่มี MLG อ่ะ โอ้อะไรวะ มาริโอ
เอาตายปั๊บอะ
เมดิกมิกกี้ไมครับ MTV โอ้ไม่มี MLG เสียใจมาก เอาเนียวก็ได้
จะคุ้มกันไพโลตัวนี้ไปตลอดกาล
บี้
หน้าไพโลจริงๆหน้านี้
เนียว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 
เหลือแค่หน้านี้
ฟิว
ไม่ พวกนายสองคนนะเข้ามาชอบเปิดประตูเล่นกันนะให้คนอื่นเข้ามามั่ว
เราจะไปล่าน้องดินกันนะฮะ
สปาย
ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแต่ผมจะตามล่าเขา มีใครเห็นดินแถวนี้ไหม
ต่อ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ไอ้จีเดียตัวนี้ไม่รับเลยอ่ะมันเป็นตัวอันตราย
มีใครเห็นน้องดินอยู่แถวนี้ไหม
มันเขาไม่ได้เข้ามานะ
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเค
ไม่ได้เข้ามา
ไปล่าต่อดีกว่า
ผมไปล่าต่อนอน
โธ่อะไรวะเป็นคนดู
เดี๋ยวนะใช่ป่ะน่ะใช่
ไอ้เหี้ยมึงกลัวกูขนาดแบบไปเป็นคนดูเลย
ไม่
โอ้
ไม่ได้
เสียใจ
ถ้าหนูเห็นแล้วหนูจะบอกพี่
มีคนนับถือคุณพี่ด้วยเหรอเหี้ย กูดีใจอย่างเลย
ทุกคนลงประจานนะ เฮ้ยอย่าเปิดมั่วดิเฮ้ยอย่าเปิดมั่ว ไอ้โลโมโหยังก็เผาตายนั่นไงว่า ใครชื่อเอ๋อ
โอ้ย
เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย รู้เป็น spy จะมาแทงหลังจะแทงหลังเรารู้
เดี๋ยว อุ้ยกด F ได้ด้วยโอ้โห ไอ้เชี่ยโคตรเท่อะ โอ้โหถ้าไปใส่ Special Kill State อย่างสวย ไอ้เชี่ยดิน <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เข้าสเปกเตอร์อีกอะ <laughs> โคตรน่าสงสารเลยไอ้เหี้ย ไม่ฆ่าแล้วไม่ฆ่าแล้วเล่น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  <laughs>
มาล่าน้องเลย ไม่ข้ามไม่ข้าม ไม่ข้ามไม่ข้าม ไม่ เฮ้ยอย่าเปิดมั่วดิ
อยากให้ลงระบบ B-Hop อีกรอบ B-Hop มันมากเลย
เฮฟวี่อย่ายิงพวกเขา เฮ้ยอย่ายิงมั่วดิไอ้พวกเนี้ยไม่น่าให้เข้ามาเลยว่ะเข้ามาที่ฆ่า เอ๊ะเข้ามา
เอฟเทย้อนหลังดีวะไม่เอาไอ้เหี้ย
อย่าอ่อนแม่
สงสารเด็ก
เก้า ขำตาสบาย เราไม่ฆ่าพวกคนอื่นหรอกฆ่าไปเดียว เดียว
นี่คืออะไร
ฆ่าเรา
USC ใช่ไหม ไอ้เหี้ยมันโอ้ยูทไม่ได้อะ สมมติถ้าเกิดยิงหัวเนี่ยมันจะลองไหม ไม่เอาอะสงสาร ไม่เอาอะสงสาร ผมฆ่ามันไปประมาณเนี่ยไอคิวทั้งหมดเนี่ย
ขอยืนบนหัวหน่อยได้ไหมยืนฆ่าทิ้งเลย
ครึ่งหนึ่งอะ 75%เนี่ยคิวมันทั้งนั้น
นั่งยก
เนี่ย ดูสิ
เฮ้ยอย่าต่อยดิ แค่นายขำไม่เฉยแค่นายขำไม่เฉย
หยุด หยุด stop ชิว <laughs> ได้ผลนะ ไอชิวชิวนี่คือ
เอฟวีแล้วให้แซนด์วิชไปด้วย
ได้ผลเหรอ
แซนด์วิช
ไม่มึง เออ
ให้สปายเปล่า โหลดีบอกครับ
ไม่ได้ยินครับ
สอบ
ไม่ได้ยินได้ยิน
พี่โหลครับ
<laughs>
ไฮโลอย่าเป่าไฮโล
ก็เกลียดไหมแม่งมากเลย
อย่าเป่าเราไม่ ผมได้ไม้ใหม่ครับ
นี่ก็เป็นบ้าเหมือนกัน
ครับแล้วไงครับ
อยากบอก
ครับครับ
ตัวและกลัวและกลัวและแล้ว
ไหนมั่งครับอยู่ไหน
นี่ ต่อยมันขำเลย
คุณครับแปลงร่างตัวใหญ่ยังไงอ่ะ
ใช้โปรครับ
ต่อยมันขำ
โอ้ ก็ทำได้ใช่ป่ะคุณ
นี่
นี่ครับไปดู .com ครับโหลดมาใช้
นี่คือเหยื่อประจำนี่คืองานที่โบแดงเราฮะงานที่โบแดงเรา
เฮ้ยสปาย สอง สอง
ไปท้องเลย
โอ้ เชี่ย
ต่อยไพเราตัวนั้นขำดิ ต่างนายอ่ะ
สองสอง
ไพเราเดี๋ยวนั่งย่อก่อนนั่งย่อก่อน ฮัลโหลนั่งย่อก่อนเราจะบินอ่ะอยากบินอ่ะ นั่งย่อแล้วเป่าเราดินั่งย่อแล้วเป่าเราดิ
What the fuck
นั่งย่อเป่าเราดิ บินอ่ะอยากบินอ่ะนั่งย่อหน่อยนั่งย่อ
โอ้ โอ้ โอ้
นั่งย่อแล้วก็เป่าเรา
What the fuck
บิน
โอ้ What
ตอง
โอ้
สวัสดีความตัวผิดคน
โอ้ยชิ
นี่คุณอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้คนอื่นอย่ายิงผมนะครับผม
จะได้ปลอมไม้ไพโลตรงนี้ถูกไหมเนี่ย
เป็นมิตรผมเป็นมิตรผมเป็นมิตร
เออถูกแล้ว
ผมเป็นมิตร ผมมาอย่างสันติ
เนี่ย
นะ
มึงก็เป็นซะอย่างเงี้ย
นายจะเอาอาวุธเลยได้เดี๋ยวเราเป็นตามให้
จะเอาไหม ไม่เอาโอเคไปเราไปละอี
ไม่ อย่าฆ่ากันเลยสันติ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 
มา เฮฟวี่ ไปรถจัดการเฮฟวี่ตรงนี้จัดการหน่อยเอาอะ
มันเข้าไม่ได้เข้ามาก็ตาย
อยากไป เฮ้ยไม่ใช่ที่นายนะเฮ้ยให้เข้ามามันยึดเลยไม่ที่นายนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยปฏิวัติอ่ะ
อย่าไอ้โง่ ใครที่อยากรู้ เต้นไหมเต้น
คืออยากฆ่าน้องดินมากไอ้เหี้ยแต่สงสารมันฆ่ามันไปโอ้โห30 กว่าตัว
ต่อยดิต่อยทีเดียวล่วง อย่ายืนมาดูอ่ะอย่ายืน ไอ้ดูตูดได้ดีกว่าขอดูตูดหน่อยขอดูตูด
ไอ้เหี้ย
จะดูจืด เอื้อใครเป่า เฮฟวี่ตอนนั้นบินไปเลย
ดี <laughs> ไอ้เหี้ย
นายยิงเรานัดหนึ่งเลยเอาปืนนายยิงนัดหนึ่งเลยปืนยิงนัดหนึ่งเลย
ง้อ
ถ้าได้จริงก็ปืนจริงๆโอ้พอพอพอไปพอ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  ไปรอทำไมเรา
ไอ้เชี่ยอย่างดีเลยเลย
ไปรอหยุด
ทำอะไรกันวะ
เฮ้ยไพโล
เฮ้ยไพโล
อย่านะเข้าไปสนามได้แต่ผู้อดเก่งนะ
ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยกลัวอะไรนัดต่อยเลยเนี่ยหลังเซเว่นปิดเนี่ย เหี้ย กูขำหนักมากเลย What the fuck
ถามจุย มีใครอยู่ไหมคะ
เมื่อกี้อะไรวะน่ะ
ตัวทิ้ง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันดีเลยไม่ใช่เหรอ
ดูอะพอให้เข้ามามันก็ตายแล้วก็มันก็ทำเราตาย เปิดประตูหน่อย
เอะอะไรเนี่ย โอ้ไม่ โอเคกูไปละอีซ่า เวท อืม อืม อืมรู้สึกเบื่อจังเลย ไปหาแกล้งคนดีกว่า
ตัวจริง เนี่ย
ครับรีไซส์ ME โอ้ยเล็กไป
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอ้ยโอ้ทำให้มันตัวเล็กอะ